ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sword Art Online Integrate Factor โอเค วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแรกก่อนเลย มือใหม่ที่ควรรู้ ข้อแรกเลย Transfer ไอ ดี ก็คือการย้ายเครื่องนั่นเอง มีให้เลือกสองทางครับ คือใช้ Facebook Link หรือว่าใช้ Transfer ปกติ ถ้าใช้ Transfer ปกติกดเข้าไปเลย จึบ จะมีสองอันให้เลือกคือ Create Transfer ไอ ดี กับ Enter Transfer ไอ ดี นะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่เคยทำมาก่อน แล้วกด Create ไป นี่เลย เดี๋ยวผมจะเซ็นเซอร์ไว้ Transfer ไอ ดี ของผมไม่เกี่ยวกัน <laughs> โอเค เราก็แค่จำ password อันนี้ไว้ แล้วก็ตั้ง password ของตัวเองขึ้นมา อะไรก็ได้ พอเซฟเสร็จแล้ว โอ้ย เดี๋ยว พอเซฟเสร็จแล้วเราไปเครื่องอื่นใช่ไหม แล้วแค่กดปุ๊บ กด transfer เหมือนเดิม แล้วกด enter ไอ ดี แต่ตอนนี้ผมล็อกอิน ไอ ดี อื่นอยู่ มันก็เลยถาม ถ้าเกิดเรากดไปปุ๊บอะมันจะเคลียร์ครับ เคลียร์ ไอ ดี นี้ของผม โอเค แล้วก็ Facebook เหมือนกันเลย Facebook แล้วแค่กดบนเชื่อมต่อ ไอ ดี Facebook ก่อน ผมไม่ไม่ได้เชื่อมต่อ ก็ไม่มีอะไรครับ แล้วก็ถ้าเกิดอะไรไปเครื่องอื่นใช่ไหม แล้วก็เลือกโหลด Facebook ก็แค่นั้นเอง เหมือนกัน สองอันนี้มีหน้าที่เหมือนกัน เลือกเอาสักทางหนึ่งว่าจะเอาทางไหน โอเค แล้วก็จบไปเรื่อง Transfer ไอ ดี ต่อไปวิธีการหาเพชรของเกมนี้นะครับ ปกติแล้วเราล็อกอินมาเราก็จะได้เพชรวันที่สามกับวันที่เจ็ด ก็เป็นสองร้อยห้าสิบ โอเค ไม่มีอะไรครับ แค่ล็อกอินทุกวันก็ได้แล้วเพชร แล้วออกปาร์ตี้ก่อน disband party ไป ใครทักมา มีอะไรวะ ไม่มีอะไรทั้งนั้น โอเค วิธีหาเพชร อันต่อไปก็แค่ทำ quest รายวันให้หมดเท่านั้นเอง quest รายวันนี่ผม ผมสอนไปแล้วใน อี พี แรกนะครับ ก็แค่เริ่มเกม เคลียร์ Daily Dungeon คุยกับ Assist Character แล้วก็พา Assist Character ไปลุย Dungeon แล้วก็เคลียร์ quest board อันสุดท้าย แล้วเราก็จะได้เพชรมาวันละยี่สิบห้า ต่อไป โอเค แล้วก็แค่กิจกรรม อีเวนต์นั่นเอง ส่วนมากอีเวนต์มันจะแจกเพชรอยู่แล้วนะครับ ก็ดูที่นี่ปุ๊บแล้วกดที่อันบน เนี่ยมันแจกเพชรอยู่แล้วพวกอีเวนต์ที่กิจกรรมเนี่ย ที่หาเพชร เนี่ย เดี๋ยวดูนะปุ๊บ เราเลื่อนๆไปมันก็จะเจอเพชรอยู่นะ นี่ไง แล้วแค่ลงกิจกรรมนี้ไปเรื่อยๆฮะ ก็แค่นั้นเอง ส่วนมากก็กิจกรรมก็จะมาอาทิตย์ละครั้งสองครั้ง อาทิตย์หนึ่งจะมาสักกิจกรรมหนึ่ง ก็ประมาณนั้นฮะ ต่อไป ที่ quest board แล้วก็แค่เคลียร์ quest board ให้หมดทุกอันเราก็จะได้เพชรมา quest ละหนึ่ง เนี่ย quest board นี้เราเคลียร์ไปเลยอย่างละหนึ่งอัน เคลียร์ไปอย่างละหนึ่งอัน อะไรก็ได้เคลียร์ไปเลย วันนี้ผมเคลียร์หมดแล้วมันก็เลยไม่มีให้ ถ้าเกิด มาถึงครั้งแรกอ่ะมันจะแจกเพชร แล้วก็เคลียร์ไปให้หมดทุกอันฮะ ต่อไปเราก็แค่ เช็คอีเวนต์ทั้งทั้งหลาย เพราะพวกส่วนมากอีเวนต์ทั้งหลายมันจะแจกเพชรอยู่แล้วนะครับ กดที่ event list แล้วก็เลือกไป อ้าว นี่ยังไม่มา ก็คือมาแบบ แล้วแต่ว่าอีเวนต์จะมีอะไรอ่ะ ก็เช็คอีเวนต์ให้ดีๆ เท่านั้นเอง ต่อไป วิธีสุดท้ายก็คือการเติมเงิน เอ่อ ไปที่ shop แล้วดูครับ เติมเงิน กดไม่ได้วะ <laughs> กดไม่ติด มันยังโหลดไม่เสร็จ โอเค ยังไม่ได้เปิดกาชาฟรีเลย เปิดก่อนแล้วกัน เบาๆ เกือบลืมเนี่ย อืม อืม แดงซะงั้น ไร้สาระ โอเค พวกกาชานี่มันเติมมันก็ไม่ค่อยคุ้มนะ มันแพงเห็นเปล่า หกสิบเพชรแม่งตั้งตั้งสามสิบห้าบาท ปกติผมเติมอันนี้นะ กดที่แพ็ค Purchase Pack แล้วเติมอันนี้ สามพันเพชร สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท มันไม่ได้ให้ทีเดียว สามพัน นะ มันให้มาเนี่ย วันแรกให้ สองร้อยห้าสิบ วันต่อๆมาจะให้วันละห้าสิบ อะไรพวกเนี้ย เนี่ย จนกว่าจะครบ สามสิบ เอ้ย ไม่ จนกว่าจะครบ สามพัน ยี่สิบห้า วัน อันนี้คือวิธีสุดท้ายในการหาเพชรของผม โอเค แล้วก็จบไปเรื่องการหาเพชร ต่อไป เรื่องการหา material material ก็คือพวก record kit เอ่อ release crystal แล้วก็ที่ตีบวกอาวุธ โอเค นี่เลยครับ ดันนี้ก่อนเลย Daily Dungeon Daily Dungeon นี่มันจะลงได้วันละครั้งนะปกติ มันก็จะแจกพวกค้อนเนี่ยไว้ตีอาวุธ เนี่ยก็แจกค้อน อยากได้ค้อนลงค้อน อยากได้ที่ตีบวกก็ลงที่ตีบวกไป อยากได้อันนี้ เพชร แล้วก็ Record Kit เอาไว้ตี skill ก็ลงไปครับส่วนมากผมจะลงอันนี้ ลงลงได้วันละครั้งแล้วก็ได้ Release Crystal มา แล้วก็ monster ทั่วไปมันก็ drop นะ แต่มัน drop อันเล็กใช่ไหม สมมุติเราได้อันเล็กมาแล้วก็แค่มารวมไปที่เมนู item แล้วก็ Enchant and Trade แล้วก็ Production แล้วเราก็เลือกไปที่ item นี่เลยครับ อันนี้ที่ตีบวกอาวุธ เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย monster ทั่วไปจะ drop อันนี้มา แล้วเราก็มารวมเป็นอันนี้ เท่านั้นเอง อันนี้ที่ตีบวก skill เหมือนกันฮะ drop จากมอนทั่วไปแล้วก็มารวมเป็นอันนี้ Release Crystal ก็ drop นะ แต่ drop ยากมาก แนะนำให้ทำอีเวนต์ดีกว่า เดี๋ยวไปดูอีเวนต์ อีเวนต์ก็ drop นะ Release Crystal เนี่ย ไปตีเองมัน drop ยากมาก แล้วก็พวกดันบอส dungeon ต่างๆอ่ะ มี drop ทุกอันอ่ะ อีเวนต์ก็ได้ครับ Release Crystal เนี่ย ก็ไปดูปุ๊บ กดดู เนี่ยมันได้ ได้อยู่นะเนี่ย Release Crystal เนี่ยมัน drop มาเลยเนี่ย Record Frame นี่ที่ตายเกิด Record Frame แล้วแต่ดันที่เราจะลงมันก็ drop ทุกวันอะแล้วก็แค่ทำให้หมดไปเลยจบข่าว เนี่ย Release Crystal ได้ทุกอันอะผมทำไปหมดแล้ว ส่วนใหญ่ผมจะทำสองอันล่างอะเดี๋ยวห้าสิบกับเจ็ดสิบให้เต็มไป แล้วก็เราจะบางบางดันมันจะมีของให้แลกใช่ไหม เราก็แค่ปุ๊บ item enchant trade เหมือนเดิม แล้วก็ trade limit item มันจะมีให้แลกของ นี่เลยส่วนส่วนใหญ่ผมก็หา skill จากตรงนี้แหละ เอ้ยหาหาของตีบวกจากตรงนี้แหละ ง่ายสุดแล้วเนี่ย นี่ไงเพชรสีแดงเอาไว้ตีบวก skill เอาไว้เลื่อนขั้นอาวุธอะไรพวกเนี้ยแลกไม่ให้หมด ใครขาดแคลนอันไหนก็แลก ไอ้สีดำๆนี่ไว้ตีบวกอุปกรณ์ อันนี้ไว้ตีบวก skill สีแดง ส่วนใหญ่ผมก็มาแลกเอาในนี้นะ บางบางกิจกรรมก็จะมีให้แลก Release Crystal ด้วยนะ โอเคครับ ส่วนมากก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าดันสักอันหนึ่งแล้วกัน ส่วนใหญ่หน้าดันมันก็จะมีแบบ มันจะมีของ drop อยู่อะ แล้วก็ได้พวกเพชรด้วยนะ ของพวก material ไว้ตีบวกไว้ตีนู่นตีนี่เนี่ย drop ดันบอสทุกวันง่ายสุด ง่ายนิดเดียว ส่วนวิธีหาของมาสร้างอาวุธต่างๆ ผมสอนมาใน อี พี แรกแล้วนะ อย่าถามว่าของ drop ชั้นไหนนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ เอาจริงๆ มันต้องลองไปตีดูครับ เนี่ยเราก็มาดูหน้าด่านปุ๊บ เราก็สามารถเช็คได้ว่า ด่านนี้ drop อะไร กดที่ drop item ปุ๊บ แล้วมันจะบอกเลยว่า ด่านนี้ drop อะไรบ้าง นี่ไง drop ของตีโบททั้งนั้นอะ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็อันบนนี่ของ drop แน่ๆตาม point ดูเลยครับ อันนี้เอาไว้ปลด limit break เนี่ย drop เพชร drop มีครบทุกอย่าง เอ้ยไม่ใช่ drop อันนี้ได้ ถ้าเกิดคะแนนถึง เราก็เล่นไปเรื่อยๆเราก็จะได้คะแนนมา แล้วแต่ดันนะ บางดันก็ drop ลิลิคิตันนะ แล้วแต่เราเลย แต่ที่มันเป็น default อยู่แล้วทุกด่านจะมีเหมือนกันก็คือ drop drop เพชรอะข้างล่างเนี่ยผมทำไปหมดแล้ว ทำไมกดไม่ได้วะ กดจิ้ม จิ้มไม่โดน ทำไมจิ้มโดนแต่นั้น เอ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเค ช่างมันเถอะ ก็ประมาณนี้ เรื่องหาของ material มีอะไรอีกไหม อืม ก็จบเท่านี้นะครับวันนี้ ทำไมผมชอบมายืนเมืองนี้จังวะ เมืองนี้แม่งภาพสวยจริง ฟิว มีน้ำตก สวยงาม ฟิว โอเคครับ ไว้เจอกัน